ไว้นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับก็จะให้เขาเหวี่ยงนะครับ นะครับนับ1 2 3นะครับได้โชว์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็คือจะเป็น ตอนต่อนะครับ สำหรับ เรื่องเหรียญนะครับที่เราบอกว่าการผลิตเหรียญเนี่ยเราทราบแล้วเราจะไม่ต้องทราบเรื่องการผลิตเหรียญนะครับไม่ว่าเราจะทำมาตรฐานหรือเราจะตรวจสอบว่าเหรียญที่มีการเกิดขึ้นมาทีหลังเนี่ยปลอมหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับ เหรียญเนี่ยถ้าคิดจะปลอมจริงๆนะครับเขาไม่ปลอมแบบ ในลักษณะของการใช้การหล่อนะครับจริงๆเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ 3D สแกนนะครับแล้วก็แกะพิมพ์เนี่ยขอแค่มีรูปมีลายเส้นนี่ก็สามารถขึ้นได้แล้วนะครับเพราะว่า อย่างตัวอย่างเหรียญที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเหรียญที่ทางเราเองนะครับร่วมทำนะครับ ให้กับมหาวิทยาลัยบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับโดยเนี่ย พันโทดร.ไพโรจน์นะครับท่านก็สนับสนุนทุนด้วยซึ่งแค่มีรูปขึ้นมานะครับก็สามารถแกะพิมพ์ออกขึ้นมาได้แล้วนะครับและมีรายละเอียดที่ชัดด้วยเดี๋ยวไปดูนะครับ ส่วนการ ปลอมแบบโบราณนะครับแบบโบราณเนี่ยก็จะมีปั๊มเหวี่ยงนะครับปั๊มเหวี่ยง ซึ่งเป็นการปั๊มเหรียญแบบใช้การเหวี่ยงซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีใครนิยมทำแล้วนะครับเพราะว่าการปั๊มแบบเหวี่ยงเนี่ยนะครับ จะทำให้ต้องใช้เหรียญต้นแบบเนี่ย1เหรียญนะครับแล้วเสียไปเลยจากนั้นเนี่ยอาจจะไปปั๊มทองคำนะครับได้อีกประมาณสักเหรียญถึง2เหรียญเนี่ยก็เสียไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีแบบโบราณก่อนนะครับว่าลักษณะถ้าเขาจะปลอมเหรียญนะครับแบบการ ปั๊มนะครับไม่ได้พูดถึงการหล่อนะครับเอาปั๊มเลยนะครับเห็นขอบตัดอะไรชัดเจนเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ ทีนี้นะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็น เครื่องปั๊มแบบรุ่นเก่านะครับแบบเหวี่ยง อันนี้ มันมีความเป็นไปได้ไหมนะครับที่สามารถจะทำเหรียญถอดแบบถอดพิมพ์นะครับโดยเหรียญปลอมนี่แหละโดยที่ไม่ต้องใช้การหล่อโดยใช้การปั๊มเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าด้านล่างนี้นะครับเป็นเขาเรียกถ้าเป็นทองเหลืองนอกแล้วกันอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับซึ่งไม่ใช่นะครับ ที่เมื่อโดนความร้อนแล้วเนี่ยนะครับจะมีความนิ่มตัวนะครับแต่พอเย็นตัวปุ๊บเนี่ยก็จะแข็งแข็งถึงขนาดสามารถกด ทองแดงได้นะครับซึ่งถ้าเอาไปกดทองคำหรือเนื้อเงินเนี่ยก็จะง่ายมากวิธีการก็คือต้องทำสองก้อนนี้นะครับให้ร้อนนะครับจากนั้นเนี่ย ก็เอาเหรียญ ต้นแบบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญอัลปาก้าก็ได้เหรียญทองแดงก็ได้นะครับ เอาไว้ข้างในนะครับแล้วก็ สองก้อนที่ร้อนเนี่ยประกบเอาไว้นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับก็จะให้เขาเหวี่ยงนะครับ นะครับนับ1 2 3 นะครับเป็นลักษณะนี้ซึ่งเมื่อ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้แม่พิมพ์เนี่ยนะครับ ที่มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังและก็ขอบข้างด้วยเหมือนเลยนะครับออกมาแต่ว่าแม่พิมพ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับจะสามารถ ใช้ได้จริงๆเนี่ยไม่เกิน 2-3 องค์ได้ไม่กี่องค์นะครับก็จะพังแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะทำได้ ซึ่งทำออกมาเนี่ยก็ จะไม่เหมือนกับเหรียญหล่อแต่จะเป็นเหรียญปั๊มเลยนะครับแต่ทำได้ไม่เยอะเท่านั้นเองครับซึ่ง การทำเนี่ย ก็จะต้องเสียเหรียญจริงไปด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าคนทำเหรียญจริงเนี่ยมีเป็นเหรียญอัปปาก้าเหรียญทองแดงทำไปปุ๊บเนี่ยเหรียญต้นแบบเนี่ยเสียแน่นอนนะครับแต่จะได้อีกประมาณ3เหรียญซึ่งอันนี้นะครับก็ เป็น อะไรที่มีความเป็นไปได้นะครับสำหรับการก๊อปเหรียญที่ใช้วิธีการปั๊มนะครับ อย่างที่ชมไปแล้วนะครับถ้าทำแบบนั้นเนี่ยเหรียญทองที่ได้มานะครับก็อาจจะถูกรีดอาจจะ แบนหรือบางนิดนึงแล้วแต่นะครับหรือบางคนถ้าเกิดไปอุ่นให้ความร้อนกับทองคำมามันก็จะมีสิทธิ์ที่จะหนาได้อันนี้มันเกิดขึ้นได้หมดนะครับ แต่ว่าวิธีการนี้ครับเป็นแบบโบราณแล้วนะครับเขาไม่ใช้แล้วปัจจุบันเนี่ยจริงๆการแกะเนี่ยมันง่ายมากนะครับแล้วก็ทำแบบตัดเลยนะครับ ซึ่งการถามว่าการที่มีการดูขอบตัวตัดเนี่ย สำคัญไหมถ้าถามผมก็สำคัญนะครับแต่ว่ามันเป็นหนึ่งองค์ประกอบมันชี้วัดทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าถ้าเหรียญเนี่ยผลิตเยอะนะครับอย่างที่บอกอย่างน้อยตัวตัด ขอบเนี่ยต้องมี2ตัวพอตัวหนึ่งเริ่มตัดได้ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยช่างที่อยู่หน้างานเขาจะไปเปลี่ยนเอาตัวที่2มาใช้ส่วนตัวที่ไปเปลี่ยนปุ๊บก็ต้องไปซ่อมการซ่อมการขัด ก็ทำให้ลายเนี่ยเปลี่ยนไปละส่วนอันที่2อันที่1เนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะเนี่ยยิ่งผลิตจำนวนมากครับขอบจะมีลายที่ต่างกัน แต่ว่าเหรียญเนี่ยถ้าก๊อปแบบโบราณนะครับเขาก็สามารถใช้วิธีอย่างที่ท่านได้ชมไปแล้วนั่นแหละมีการทำก็สามารถที่ได้ขอบเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเรานะครับดูกล้องกำลังสูงดีๆเนี่ยเราจะรู้ว่าขอบที่เหมือนกันเนี่ย มันเกิดจากการ ปั๊มเอาลาย ขอบด้านข้างหรือว่ามันเกิดจากลายที่เป็นลายตัดเนี่ยมันสามารถดูได้อย่างที่ท่านได้ชมในคลิปที่แล้วไปแล้วจะเห็นได้ว่ารอยที่มีการตัดเนี่ยมันจะดูชัดเจนว่าเกิดจากการเสียดสีนะครับการตัดระหว่างโลหะกับโลหะนะครับชัดมาก คราวนี้ ใน ปัจจุบันนี้กระบวนการการตรวจสอบครับมีเยอะมากนะครับ 1. การดูเส้นการดูรายละเอียดของพิมพ์สำคัญไหมก็สำคัญนะครับที่แกะมาจาก พิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์ ที่เขาใช้ปั๊มเนี่ยจะมีความคมอันนี้คือเรื่องจริงครับยิ่งแต่ก่อนเนี่ยการแกะเนี่ยเป็นแกะสดด้วยนะครับงั้นลายเส้นลายต่างๆเนี่ยจะมีความคมมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าควรดูไหมควรดูครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ชมพระที่ทำใหม่แล้วกันนะครับว่ามีความคมมากน้อยแค่ไหนนะครับก่อนที่จะไปชมเทคนิคการตรวจเหรียญทองคำ ที่เราเห็นนี้นะครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่ง เคยผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่มหาวชิรกรบาลีเถรวาทนะครับทั้งหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับเนี่ยจะใช้ในส่วนที่เป็นการทำบุญนะครับซึ่งเหรียญเนี้ยก็เป็นเหรียญใหม่ที่มีการแกะนะครับและแกะจากต้นแบบที่เป็นภาพด้วยนะครับเขียนมาก่อนแล้วก็ทำลายเส้นขึ้นโครงร่าง3มิตินะครับเนี่ย ท่านเห็นขนาดเหรียญแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าความคมเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้นะครับก็คือผมเนี่ยใช้กล้องกำลังสูงดูแล้วเห็นได้ว่าโหละเอียดทุกจุดเลยนะครับเนี่ยคือความคมนะครับของ การแกะแม่พิมพ์นะครับและที่สำคัญสิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรครับ เส้นนะครับที่วิ่งออกไปด้านข้างเนี่ยไปต้องเรียบ นั้นเหรียญปั๊มเนี่ยกับเหรียญหล่อเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถ้าเหรียญปั๊มเนี่ยจะเรียบหมดคมหมดเพื่อเนี่ยการที่เขามาดูว่าต้องมีขีดนี้มีเส้นนี้มีตำแหน่งนี้มีรอยเนี่ยอันนี้คือถูกต้องนะครับคือส่วนหนึ่งที่ต้องดูนะครับในการพิจารณาแต่ถามว่าถ้าเราเอาอิงตามกระบวนการวิทยาศาสตร์มีเยอะครับเนี่ยผมให้ดูตัวอย่างนะครับของพระใหม่นะครับ เนี่ยพระที่ทำใหม่ก็จะเห็นรายละเอียดที่คมมากเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวมีเหรียญตัวอย่างที่เป็นเหรียญปั๊มนะครับที่ เขาเรียกว่าเหรียญก๊อปเหรียญเลียนแบบให้ดูว่าจะเห็นความเบลอเวลาเราส่องกล้องกำลังสูง อย่างเหรียญนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า เป็นเหรียญที่เป็นขอบตัดชัดเจนนะครับ ก็คือพูดง่ายเจอขอบแบบนี้นี่ก็คือเหรียญปั๊มนะครับนี่คือเหรียญปั๊มนะครับ เวลาดูตาเปล่านะครับตัวองค์พระเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แต่พอเรามาดูเดี๋ยวให้ดูนะครับอย่างเหรียญตัวอย่างเนี่ยนะครับ นะครับหน้าตาคุ้นๆนะครับ นะครับเนี่ย นี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอันนี้ครับคือเหรียญก๊อป นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเหรียญก๊อปแบบ งานหล่อแต่เป็นงานปั๊มนะครับเป็นปั๊มขึ้นมาเลยแหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เราก็เห็นได้ว่าท่านบอกเฮ้ยดูอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าเพราะว่าลายเนี่ยดูเบอร์นะครับดูบวมๆลายเส้นนี้จริงๆต้องมีทะลุตรงนี้ด้วยตรงนี้ต้องมีขีดตรงนี้ นะครับด้านบนจะต้องมีรายละเอียดเส้นวิ่งซึ่งเนี่ยเวลาเราดูกล้องกำลังสูงเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่พบแล้วก็ความคมชัดก็ไม่มีอันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าถอดมาแต่ว่าถอดแบบปั๊มนะครับอันนี้คือถอดแบบสมัยใหม่ด้วยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่ถอด มีความตั้งใจจะลงทุนผมว่าเขาน่าจะทำได้ชัดนะครับทำได้ดีกว่านี้ ตัวอย่างเหรียญที่เป็นของจริงของแท้นะครับจึงมีความสำคัญนะครับอันนี้ก็คือไปหาตัวอย่างมานะครับที่มีการทำการก๊อปคือถ้าดูไกลๆนะครับดูไกลๆดูตาเปล่าก็ดูเหมือนแต่พอลองดูลงรายละเอียดแล้วนะครับอย่างเช่นตอนนี้จะมีภาพของจริงมาเยอะมากเลยถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ มีความสำคัญครับความคมเนี่ย คนที่ทำเหรียญใหม่ๆเนี่ยจะรู้ครับว่ารายละเอียดของแม่พิมพ์เวลากดเวลาปั๊มน่ะมันได้นะครับมันคมยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญที่ถอดมาเนี่ยด้วยอันนี้น่าจะเป็นเทคโนโลยีระดับกลาง ถอดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีความเบลอความไม่ชัดแต่ปัจจุบันอย่างที่บอกครับว่า การแกะแม่พิมพ์เนี่ยยิ่งมีของแท้มีรูปที่แท้เนี่ย มันสามารถที่จะ ทำให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดด้วยซ้ำนะครับคราวนี้โลหะอย่างอื่นถ้าถามผมเนี่ย มันสามารถดูความเก่าอะไรได้แต่ทองคำเนี่ยนะครับ ความเก่าความอะไรเนี่ยมันดูยากเพราะทองคำอ่ะการเวลาผ่านไปก็ยังเหมือนเดิมเพราะทองคำไม่ทำปฏิกิริยาที่เป็นออกไซด์ใดๆเลยนะครับไม่มีสนิมขึ้นไม่มีความหมองใดทั้งสิ้นนะครับ มีเต็มที่คือเราจับอะไรเยอะหน่อยเท่านั้นครับอาจจะมีเหงื่อมีอะไรที่ไปโดนแต่โดยตัวเนื้อนะครับสุดท้ายทำความสะอาดมาเหมือนเดิมหมดนะครับคราวนี้ทองคำเราดูอะไรได้บ้างนะครับผมเคยทำคลิปมาหลายปีแล้วด้วยหลายคลิปแล้วด้วยนะครับท่านต้องดูงี้ครับว่าในยุคเวลาเดียวกันนี้นะครับทองคำเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถตรวจได้ทั้งการใช้ความถ่วงจำเพาะและก็ตรวจได้ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ในการสแกนนะครับอันนี้สามารถดูได้ แล้วจริงๆแล้วตัวที่เป็นมาตรฐานทองคำจริงๆอ่ะเพิ่งมีมาประมาณสัก20กว่าปีนี้เองนะครับ ที่ สามารถที่จะผลิตออกมาแล้วบอกเปอร์เซ็นต์ทองได้แล้วก็เท่าได้ตรวจได้แล้วเหมือนกันหมดเนี่ยเพิ่งมีเพราะฉะนั้นพระที่เป็นยุคก่อนยิ่งผลิตเมื่อ40ปีที่แล้ว50ปีที่แล้ว60ปีที่แล้วหรือ100ปีที่แล้วเนี่ย การดูทองเนี่ยง่ายมากและตลอดพื้นผิวเนี่ยบางทีไม่ได้เท่ากันด้วยเดี๋ยวเจอเงินผสมบ้างมีส่วนอื่นผสมบ้างเล็กน้อยปะปนกันนะไม่ถึงกับบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าจะมีบางกรณีเหมือนกันครับที่ทองนั้นอาจจะเป็นทองลักษณะทองบางสะพานมาเลยแล้วก็ หลอมหรือทำเป็น เครื่องใช้ต่างๆเครื่องประดับอย่างเงี้ยนะครับเรามาหลอมเป็นพระอันนั้นอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นลักษณะของการผลิต นะครับที่จะเป็นลักษณะของทำพระทำอะไรเราเชื่อว่า ถ้าทำในช่วงเวลาเดียวกันยุคเดียวกันเนี่ย น่าจะต้อง วัด ตรวจและได้เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ เหรียญทองคำนะครับที่สามารถอ้างอิงได้ครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับมูลค่า 1,500 บาทนะครับโดยที่เราจะเห็นได้ว่าผิวที่ท่านเห็นสะท้อนเนี่ยเขาเรียกผิวกระจกนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ แม่พิมพ์เนี่ยในปัจจุบันและกันอดีตไม่ทราบถ้าจะทำเหรียญทองคำเนี่ยนะครับก็จะปั๊มก่อนเพราะว่าอะไรครับเพราะการจะได้ผิวที่เป็นลักษณะผิวกระจกเนี่ยครับมันเงาเนี่ยจะต้องไม่มีฝุ่นไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ จะปั๊มก่อนเพราะว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ยผิวจะไม่เป็นผิวกระจกละนะครับอันนี้ก็คือเหรียญทั้งสองเหรียญนะครับทำในยุคเดียวกันนะครับ ที่เดียวกันคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจนะครับความถ่วงจำเพาะนะครับแล้วก็สแกนหาค่าเปอร์เซ็นต์ทองครับอันนี้คือสามารถตรวจสอบได้ เปรียบเทียบได้เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับเราจะวัดความถ่วงจำเพาะนะครับของเหรียญทั้งสองเหรียญนะครับเหรียญที่1นะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 3.7778 กรัมนะครับ เมื่อชั่งเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปชั่งในน้ำต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราสามารถทดสอบได้นะครับ ก่อนที่ไปดูเปอร์เซ็นต์นะครับพอชั่งในน้ำนะครับ เหรียญแรกนะครับมี ความถ่วงจำเพาะนะครับวัดออกมาได้นะครับอันนี้คือ 17K นะครับ 17K นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Gold นะครับ 17K นะครับ ต่อนะครับเดี๋ยวเราจะดูเหรียญที่2นะครับว่าเหรียญที่2เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ เหรียญที่2อยู่นี่นะครับจะได้เห็นว่าทั้ง2เหรียญนะครับเห็นพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักเหรียญที่2นะครับ ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเหรียญที่อยู่ในยุคเดียวกันสร้างที่เดียวกันนะครับ โรงงานเดียวกันเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เปรียบเทียบนะครับ ดูในส่วนของทองนะครับ 17K เท่ากันนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ วัดนะครับโดยใช้ความถ่วงจำเพาะนะครับสูตรก็คือนะครับความถ่วงจำเพาะนะครับ D เท่ากับ M ส่วน V เท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็คือชั่งในอากาศและชั่งในน้ำก็จะทำการคำนวณนะครับซึ่งตอนนี้เราพบแล้วว่าจำนวน K เนี่ยเท่ากันเป็นจำนวนนะครับที่เกิดจากการวัดด้วยความถ่วงจำเพาะเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่แยกได้ข้อที่1จุดที่2ครับเดี๋ยวเราใช้เครื่อง Road Analyzer นะครับเครื่องที่เราใช้ สแกนนะครับในส่วนของดูวัตถุธาตุนะครับซึ่งเครื่องของเราเนี่ยเป็นเครื่องสำหรับตรวจสารปนเปื้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ EDX2A นะครับเดี๋ยวเราจะนำเหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับเข้าสู่การสแกนเปรียบเทียบระหว่างเหรียญที่1กับเหรียญที่2ครับดูนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับของ ทองนะครับ นั้น ค่าที่ได้นะครับจะต้องใกล้เคียงกันนะครับ จะไม่ต่างกันมากนะครับ จำนวน K ที่เราวัดจาก ในส่วนของความถ่วงจำเพาะเนี่ยเราพบแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่แยกได้นะครับ แล้วก็เราใช้ดูเทียบนะครับกับ ของที่มีในยุคเดียวกันอย่างที่บอกครับว่า อันนี้เมื่อปี 2539 นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ 29 ปีแล้วนะครับ อันนี้คือเหรียญทองนะครับเมื่อ 29 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า ได้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ดูพร้อมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่า ในช่วงเวลาในการผลิตในการสร้างครับส่วนใหญ่ก็คือ ค่านะอาจจะเท่าหรือไม่เท่ากันนะครับอันนี้เราเห็นแล้วนะครับ อยู่ที่ 90.5% นะครับเราตีที่ 90% แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมชี้นะครับทองนะครับ 90% ซึ่งมันจะมีเปอร์เซ็นต์อื่นอีกครับตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญครับ ตรงนี้เราใช้เครื่องโรดเราสแกนเนี่ยนะครับทองที่ 90.5% นะครับ เงินอีก 2.4% อย่างเงี้ยครับก็จะมี สิ่งเหล่านี้ประกอบขึ้นซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับต่อไปนะครับจะเป็น เหรียญที่2นะครับเหรียญที่1วางแล้วนะครับอันนี้เหรียญที่2ก็ไปวางต่อนะครับ ทางอาจารย์สุภชัยก็จะทำการสแกนให้ดูนะครับ ชมพร้อมกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดนะครับที่เราสามารถใช้ตัวได้นะเป็นเครื่องชี้วัดนะครับ นี่นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้เราก็จะถ่ายแบบถ่ายยาวๆนะครับซึ่งการสแกนนี้นะครับก็จะเป็นการ อ่านนะครับค่าพลังงานนะครับของเหรียญนะครับ โดยเครื่องในแต่ละรุ่นก็จะต้องมีการตรวจสอบการคาลิเบรตเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวชมด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูรายละเอียดทั้งหมดขอบก็ดูลายนะครับของแม่พิมพ์ก็ดูความถ่วงจำเพาะก็ดูนะครับเปอร์เซ็นต์ของโลหะก็ดู ถือว่าจริงๆแล้วล็อกพอสมควรแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูที่ ตัวเลขนะครับถ้าดูเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยคือ 90% เท่ากันนะครับเปอร์เซ็นต์ทองจริงๆต้องสแกนหลายๆจุดนะครับอันนี้ก็คือ 90.23 นะแล้วก็จะมีเงินอยู่ที่ 2.38 ซึ่งตัวเลขทั้งสองนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขในหลักหน่วยกับหลักสิบนี่คือตัวเลขเดียวกันนะครับก็คืออยู่ที่ทองคำเรียกว่า 90% ทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ จุดนะครับที่สามารถใช้ในการบ่งบอกเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดครับก็คือว่า เราจะต้องมี เหรียญจริงนะครับที่อ้างอิงนะครับเหรียญจริงที่อ้างอิงนะครับ ถึงจะสามารถเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นที่ตามๆมาด้วยกันได้ นะครับและเหรียญที่ถูกสร้างอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้มีความสำคัญมากครับเพราะว่าเราสามารถดูความถ่วงเฉพาะและดูเปอร์เซ็นต์ทองได้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรารู้กระบวนการผลิตนั่นคือสิ่งที่ดีแล้วนะครับส่วนอย่างอื่น ในฐานะที่ทุกท่านเองผมเองนะครับก็เป็นผู้บริโภคเราก็มีสิทธิ์ที่จะ เรียนรู้นะครับว่าเป็นยังไงเหมือนท่านไปซื้ออาหารนะครับท่านไปซื้อน้ำดื่ม ท่านต้องสามารถรู้ได้ว่าน้ำดื่มไหนเนี่ยที่ดื่มแล้วสุขภาพเราจะดีเอ๊ะมีอย.ไหมอันนี้ มี RO หรือเปล่าใช่ไหมครับผมว่าหลายท่านเช็คท่านซื้อท่านที่เลี้ยงลูกซื้อนมให้ลูกยังต้องไปอ่านเลยอันนี้เป็นนมแบบมีแลคโตสหรือเปล่าอันนี้ย่อยยากย่อยง่ายอันนี้เด็กที่กินแล้วท้องเสียกินได้ไหมเหมือนกันครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดแต่เรารู้โดยหลักการเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเหรียญนะครับจริงๆแล้วที่เขา ตรวจจากความเหมือนกัน ของแม่พิมพ์อันนี้คือสิ่งถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งถูกต้อง ว่าขีดนี้ต้องมีต้องขึ้นต้องมีความคมชัดนะผมสรุปนะครับอันนี้คือถูกต้องแต่ถูกต้องนั่นหมายความว่าท่านก็ต้องอิงจากของแท้ ส่วนขอบตัดขอบข้าง เราต้องมาพิจารณาแล้วว่าเหรียญเนี่ยผลิตทั้งหมดกี่เหรียญนะครับถ้าผลิตอยู่แค่200เหรียญ300เหรียญเป็นไปได้ที่ขอบจะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ถ้าเกิดจำนวนผลิตเนี่ยเป็นหลักพันอันนี้ไม่แน่แล้วและ ความแข็งของเหรียญมีผลอีกถ้าเป็นเหรียญอัลปาก้าโอ้โหอันนี้แข็งโอกาสที่ตัวตัดจะมีความเสื่อมนะครับไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม จะบิ่นหรือว่าจะสึกนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นหมด ก็ต้องมีการเปลี่ยนยิ่งผลิตจำนวนมากครับถ้าไม่ต้องห่วงผู้ผลิตก็ไม่ทำมาตัวเดียวอยู่แล้วต้องมีอย่างน้อย2ตัว2ตัวคือไม่ทำเยอะตัวหนึ่งพอไปเปลี่ยน ใช่ไหมครับไอตัวที่มีปัญหาก็เอามาซ่อม พอซ่อมเสร็จตัวที่เอาไปเปลี่ยนแทนมุดเบอร์2ไปเปลี่ยนแทนเริ่มมีปัญหาเอาเบอร์2ออกเอาเบอร์1ซ่อมไปเปลี่ยนไอเนี้ยเท่ากับว่ามี3ลายแล้ว โอเคครับโดย1 1 1ก่อนซ่อม กับหมายเลข1ที่ซ่อมแล้วเนี่ยอาจจะมี 60% ที่มีลายคล้ายๆกันเป็นไปได้จะมีตัว ตัดแล้วรอยฉีกที่แตกต่างกันอันนี้เป็นไปได้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ แต่หมายความว่าถ้าจะเอาเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยมันจะต้องเจอกันโอ้โหหลายลายเลยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะครับเป็นหนึ่งในองค์ประกอบ ส่วนเรื่องผิวอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าพระเป็นการปั๊มเป็นต้นแบบผิว ก็จะต้องเป็นผิวที่เรียบแบบปั๊มนะครับลวดลายที่เกิดก็จะเกิดเฉพาะ เส้นที่เป็นการวิ่งเวลาโลหะถูกบีบออกมาแล้ววิ่งไล่เส้นออกไปด้านข้าง ในการปั๊มอันนี้ใช่นะครับก็ต้องมีเกิดขึ้นส่วนที่เรียบจะเรียบส่วนที่ไม่เรียบจะเป็นลายแม่พิมพ์เท่านั้น ต่อให้เป็นลายปุ่มปั๊มก็เป็นลายปุ่มปั๊มที่เกิดขึ้นจากแม่พิมพ์จะไม่ได้เป็นลายที่เกิดจากโลหะเองนะครับ อันนี้ก็ต้องแยกแยะ ต่อมานะครับ พิมพ์เหมือนนะครับขึ้นอยู่กับมีต้นแบบอย่างเดียวแต่ถามว่ามีต้นแบบเดียวได้ไหม ถ้าเราจะทำมาตรฐานเนี่ยไม่ได้ นะครับเหมือนกันเราจะดู ถ้าเราจะดึงมาตรฐานก็ต้องมีของจริงจากหลายๆที่นะครับแล้วก็มาหาจุดร่วม อันนี้มันถึงจะเป็น standard นะครับอันนี้กันว่ากันในสากลนะครับ ก็ มีจุดร่วมกัน1 2 3 4 5และระบุจุดร่วมมาเหมือนซึ่งทุกวันนี้ จริงๆตอนนี้ท่านก็จะอาจจะเห็นหลายคลิปที่ดูที่มีคนออกมารูปออกมาให้ดูซึ่งก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือว่าเขาก็ถือว่ายึดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ยังไงลายแม่พิมพ์เป็นเรื่องหลักอยู่แล้วนะครับต่อมาก็มาดูองค์ประกอบมวลสารมาเช็คความถ่วงจำเพาะ ของที่ผลิตมานะครับอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันโลหะแบบเดียวกัน แม้ว่าน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากันการบีบการกดแต่ละครั้งนะครับ ไม่เท่ากันนะครับมันจะห่างกันในหลักทศนิยม อย่างเช่น น้ำหนัก 3.57 กรัมกับ 3.2 กรัมเนี่ยเป็นไปได้นะครับ หรือห่างกันนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเวลาวัดความถ่วงจำเพาะเนี่ย โห 99% แล้วเวลาสแกนนะครับส่วนใหญ่ตัวที่เป็นหลักหน่วยหลักสิบจะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องบอกทุกท่านว่า เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ทุกท่านดู เป็นแนวคิดแล้วกันครับถือว่าเป็นองค์ความรู้ในวิธีคิดต่างๆองค์ประกอบต่างๆนะครับแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย แม้ว่าเทคโนโลยีนะครับการลอกเลียนแบบจะไปสูงแต่การตรวจยังไงมันก็ตรวจได้นะครับบอกไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ